ด้วยความพร้อมของสถานที่และบุคลากรที่มีจิตบริการอย่างเต็มเปี่ยม PEA จึงได้เปิดบ้านให้นักข่าวทีวีได้ใช้สถานที่จัดกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์ของคนข่าวทีวี บรรยากาศจะสนุกแค่ไหนไปติดตามกันค่ะ จากนั้นไปร่วมอนุโมทนาในกิจกรรมทอดกฐินประจำปี 2558 ของ PEA ซึ่งนอกจากผู้บริหารจะพร้อมใจร่วมงานแล้ว ยังมีประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมจำนวนมากเช่นกันค่ะ
กีฬาเชื่อมสัมพันธ์ผู้สื่อข่าวทีวีคึกคัก PEA จัดเต็มที่มุ่งสร้างความสามัคคีเชื่อมสัมพันธไมตรีต่อกัน เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2558 นายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการ PEA และนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกันเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันทีวีคัพปี 2558 จัดโดยสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรีทีวีคัพประจำปี 2558 โดยใช้สนามกีฬาต่างๆภายในสำนักงานใหญ่ PEA ถนนงามวงวานการแข่งขันทีวีคัพปี 2558 กีฬาเพื่อสานความสัมพันธ์ของบุคลากรข่าวของสถานีโทรทัศน์จำนวน 6 สถานีได้แก่ช่อง 3 5 7 9 NBT และไทย PBS มีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด 5 ชนิดได้แก่ฟุตบอล 7 คนวอลเลย์บอลหญิงตะกร้อเปตองและปาเป้านอกจากนี้ยังมีการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษคู่ VIP ระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพบกับสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งบรรยากาศโดยเฉพาะขบวนพาเหรดเต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนาน